พนักงานขายส่วนตัวตอนที่113ถึง114เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกพวกเขาจัดการกับสายลับของโจอี้ได้แล้ว จากนั้นพวกเขาก็หันมาเล่นงานโจอี้ต่อ พอเห็นอย่างนี้นายเอกเขาก็ถามพระเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพระเอกก็พูดว่า ผมเข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของมณฑลหวูในระหว่างอาหารเย็น ผมได้ยินเกี่ยวกับศูนย์วัฒนธรรมพระราชวังเหวยหยาง กลุ่มคนที่ออกจากศูนย์วัฒนธรรมพระราชวังเหวยหยาง และก่อตั้งบริษัทวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เหวยหยางขึ้น ทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกัน พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็พูดว่า ดังนั้นคุณจึงใช้พันธมิตรเพื่อลากให้โจอี้เข้าสู่ความขัดแย้งระหว่างสองกลุ่มนี้ ใช่แล้วโจอี้มีกลุ่มบริษัทกุยหลงหนุนหลัง ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้ว ปัญหาใดๆที่สามารถแก้ไขได้ด้วยเงิน ก็จะไม่ถือเป็นปัญหาสำหรับโจอี้เลย คุณต้องมอบปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แม้แต่จะใช้เงินก็ตาม ตัดภาพมาที่โจอี้พอเขาเห็นการแถลงข่าวแผนกประชาสัมพันธ์ของยุนเซียง ได้โพสต์คำชี้แจง การอนุมัติจากพระราชวังเหวยหยาง และความคิดสร้างสรรค์อย่างรวดเร็วทางออนไลน์ โดยระบุว่าพวกเขาได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หนังสือรับรองการอนุญาต อนุญาตให้หยุนเซียงกรุ๊ปพันธมิตรทองคำด้านวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ พอโจอี้เห็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกโมโหมาก บ้าเอ้ยจินหลันสู้ ไอ้สารเลว แกกล้าดียังไงที่วางแผนกับผม ขณะที่โจอี้เขาโมโหอยู่นั้น เลขาของเขาก็พูดกับเขาว่า เจ้านายใหญ่โทรมา พอโจอี้ได้ยินอย่างนี้ เขาก็ยิ่งไม่รู้จะทำยังไง ตัดภาพมาที่พระเอก เขาพูดว่า เวลานี้เจ้านายคงกำลังโทรหาโจอี้ อย่างไรก็ตาม ราคาหุ้นของกุยหลงก็ลดลงเล็กน้อยเช่นกัน ผมพอใจมาก แล้วพระเอกเขาก็หัวเราะออกมา เมื่อเราไม่มีความสุข การมองดูคนอื่นโชคร้ายก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่ขณะนั้นผู้ช่วย พอเขามองไปที่โทรศัพท์แล้ว เขาก็ตาโตขึ้นมา เขารีบบอกพระเอกว่า เฉิงจินส่งข้อความมา คุณโอเว่นสถานการณ์ของบริษัท ในช่วงการจัดการเทศกาลภาพยนตร์นี้ เกิดขึ้นจากความไร้สามารถของผมทั้งสิ้น ผมทำให้ทุกคนผิดหวัง ผมขอลาออก ขอขอบคุณสำหรับการฝึกอบรมทั้งหมดที่บริษัทจัดให้ ผมไร้ประโยชน์เกินไป ผมขอโทษ พอนายเอกเห็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้เขาตกใจมาก ฮะ เด็กโง่คนนี้ การตัดสินใจนั้น ทุกคนเป็นคนตัดสินใจ และจะถือว่าเป็นความผิดของเขาคนเดียวได้อย่างไร แล้วเราก็กำลังสรุปทริปการออกแบบประจำไตรมาสหน้า ผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบ จะออกไปตอนนี้ได้อย่างไร แล้วผู้ช่วยก็บอกพวกเขาว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่สนามบิน เขาเตรียมตัวจะเข้าเรียนหลักสูตรชั้นสูง ที่สถาบันของศาสตราจารย์หวง แล้วนายเอกเขาก็บอกผู้ช่วย เมื่อเรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้ว เราก็รีบไปกันเถอะ แต่แล้วผู้ช่วยเขาก็ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม พอเห็นอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็คิดว่าเมื่อพระเอกไม่มีคำสั่ง ดังนั้นผู้ช่วยจึงไม่กล้าทำอะไร พระเอกเขาคิดสักพักและเขาก็พูดว่า ถ้าหากเขาอยากไป ก็ปล่อยให้เขาไป ทั้งนายเอกและผู้ช่วยพอพวกเขาได้ยินอย่างนี้ พวกเขาก็ได้แต่เงียบ แต่นั่นจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรากลับมาควบคุมเทศกาลภาพยนตร์ได้แล้ว เมื่อเรานำเขากลับมาให้ขังเขาเอาไว้ในห้องดำเล็กๆ และเขาไม่สามารถออกไปได้ จนกว่าแบบร่างการออกแบบจะเสร็จสิ้น พอนายเอกและผู้ช่วยได้ยินอย่างนี้ พวกเขาก็รีบพยักหน้า ใช่เลย ตัดภาพมาที่สนามบิน ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันออกไป นายเอกทั้งโทรหาเฉิงจิ้นและวิ่งหาไปทั่ว บ้าเอ้ย กระบวนการขึ้นเครื่องบินเริ่มแล้ว ส่วนพระเอกเขาก็วิ่งหาเฉิงจิ้นไปทั่ว ด้วยความเร่งรีบ เขาวิ่งขึ้นสวนทางกับผู้คน ตัดภาพมาที่เฉิงจิ้น ขณะที่เขาเตรียมจะขึ้นเครื่องบินนั้น เขาก็ดูรูปที่เขาถ่ายกับนายเอก พระเอกและผู้ช่วยทำให้เขารู้สึกเสียใจมาก ผมไร้ประโยชน์เหลือเกิน คุณจิ้น ผู้กำกับเสี่ยวซงเพราะคุณมีความคาดหวังจากผมสูงมาก แต่ผมกลับทำให้บริษัทต้องเจอกับปัญหาใหญ่ เฉิงจิ้นเขาพูดไปและร้องไห้ไป แต่ขณะนั้นก็มีคนมาจับที่ไหล่ของเขา พอเฉิงจิ้นหันมาก็เห็นว่าเป็นพระเอก ฮะ นายจิ้น มันจะเป็นไปได้ยังไง เฉิงจิ้น ขาของคุณไม่ยาว แต่คุณวิ่งเร็วมากเลยนะ มาดูกันว่าพระเอกจะพูดอะไรเพื่อโน้มน้าวเฉิงจิ้นให้อยู่ต่อ ข้อ 1 คือเสนอเงินเพิ่ม ข้อ 2 คือขอโทษ และข้อ 3 เขาจะทำให้เฉิงจิ้นสลบและแบกเฉิงจิ้นกลับไป แล้วพระเอกก็พูดกับเฉิงจิ้นว่า ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณจะพิสูจน์ความสามารถของคุณให้ผมดู แล้วไหนล่ะหลักฐาน คุณยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย พอเฉิงจิ้นได้ยินอย่างนี้ก็ทำให้เขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่แล้วพระเอกเขาก็ก้มลง พูดขอโทษเฉิงจิ้น ถ้าอย่างนั้นผมจะขอโทษคุณก่อนนะทำให้เฉิงจิ้นแปลกใจ ฮะ อะไรนะ เฉิงจิ้น ผมเคยตัดสินผิดมาก่อน มุมมองของคุณเกี่ยวกับการออกแบบถูกต้อง ฮะ นายจิ้น มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นความผิดของผม ผมไม่ยึดมั่นในตำแหน่งของผมเอง ถ้าไม่ใช่เพราะผม ถ้าหากเป็นการออกแบบของหวงเหลาเล่ พอพระเอกได้ยินอย่างนี้ เขาก็รีบพูดตัดเฉิงจิ้นว่า ถ้าหากเป็นการออกแบบของหวงเหลาเล่ เราคงไม่ได้แม้แต่คำสั่งซื้อด้วยซ้ำ แล้วเฉิงจิ้นเขาก็ตัวสั่นขึ้นมา ถ้าผมทำผิดอีกครั้ง เฉิงจิ้น คุณไม่มีอะไรจะพูดกับผมเหรอ พอได้ยินพระเอกถามอย่างนี้เฉิงจิ้นเขาก็งง แต่แล้วพระเอกก็พูดต่ออีกว่า เฉิงจิ้น คุณเต็มใจที่จะยอมรับสิ่งนี้จริงๆงั้นเหรอ หลังจากที่คุณเรียนปักผ้ามานาน ออกจากโรงงานม้าของฉางยวนชุน และแข่งขันกับเจ้านายเก่าของคุณ ทั้งหมดนี้มันก็แค่เพื่อโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศเท่านั้นเองเหรอ แล้วพระเอกเขาก็พูดถึงตอนที่นายเอกเพิ่งพาเฉิงจิ้นมาแนะนำตัว แล้วพระเอกเขาก็จัดให้เฉิงจิ้นแข่งขันกับหวงเหลาเล่ แล้วพระเอกเขาก็เลือกให้เฉิงจิ้นเป็นนักออกแบบ ตอนนั้นนายเอกเขาเข้ามาถามพระเอกว่า คุณจิ้นทำไมคุณถึงตกลงให้เฉิงจิ้นแข่งขันกับหวงเหลาเล่ ดูเหมือนว่าเฉิงจิ้นจะมีความสามารถมากใช่ไหม แล้วพระเอกก็พูดว่าเฉิงจิ้นสุภาพ แต่หวงเหลาเล่ก็มีประสบการณ์มากกว่า แล้วที่คุณจิ้นทำคุณทำเพื่อผมเหรอ พอได้ยินนายเอกทำอย่างนี้พระเอกก็พูดว่า หน้าของเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แค่ว่านอกเหนือจากพรสวรรค์แล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างเกี่ยวกับเขาด้วย ความทะเยอทะยาน ในสายตาของเขา มีความทะเยอทะยานอันแรงกล้า ที่จะจุดประกายทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือรูปลักษณ์ของคุณ พอเฉิงจิ้นได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว เขาก็ซึ้งจนน้ำตาไหลออกมา นายจิ้น ผมยังอยากจะออกแบบอยู่นะ ให้ผมได้ภาพแบบเดียวกับชางยนชุน และผมจะทำให้ดียิ่งกว่า ผมไม่พอใจ ผมยังไม่พอใจ พอเห็นว่าเฉิงจิ้นร้องไห้ออกมา พระเอกเขาก็กลัวว่าน้ำตาของเฉิงจิ้นจะเลอะเสื้อผ้าของเขา เอาล่ะพอได้แล้ว ถ้าคุณยังไม่พอใจก็กลับมาทำงานต่อได้เลย ผมจะให้เริ่มดำเนินการ และคุณจะได้รับอีเมลในช่วงบ่ายนี้ และเฉิงจิ้นก็ถามพระเอกว่าอีเมลอะไร จากนั้นผู้ช่วยเขาก็เดินเข้ามา การแจ้งเตือนเพื่อเลื่อนตำแหน่งคุณ ให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ ขอแสดงยินดีกับคุณด้วยนะเฉิงจิ้น ขณะนั้นนายเอกเขาก็โผล่หัวออกมา เฉิงจิ้น ผมขอแสดงยินดีกับคุณด้วย ฮะ ผู้กำกับเสี่ยวซง นี่พวกคุณมากันครบเลยเหรอ ขอบคุณทุกคนมากนะ และเฉิงจิ้นก็ร้องไห้ไปหาทุกคน และทุกคนต่างก็วิ่งหนีเฉิงจิ้น พอเห็นเฉิงจิ้นร้องไห้พระเอกเขาก็รู้สึกรำคาญ คุณยังจะร้องไห้อยู่อีกเหรอ โอเว่น มันอยู่ในมือของคุณแล้วตอนนี้ จากนั้นพระเอกและนายเอก พวกเขาก็เดินออกไป นายเอกถามพระเอกว่า นายจิ้นทำไมคุณถึงมาที่นี่ด้วย แล้วพระเอกก็พูดว่า เพราะว่าพวกคุณช้าเกินไป ผมจึงต้องดำเนินการก่อน ใช่แล้วใช่แล้ว โลกจะไม่หมุนถ้าหากไม่มีนายจิ้น แต่เวลานั้นเฉิงจิ้นเขาก็เรียกพระเอก นายจิ้น เอาไว้คราวหน้า มันจะเป็นชัยชนะของเราแน่นอน พอได้ยินเฉิงจิ้นพูดอย่างนี้ ทั้งพระเอกและนายเอกพวกเขาก็ยิ้ม ทำได้ดีมากเลยจิ้นหลันซู่ พระเอกเขาคิดว่าเขาตัดสินใจมาหาเฉิงจิ้น นั้นมันถูกต้องแล้ว และเฉิงจิ้นก็ถามผู้ช่วยว่า ประธานาธิบดีโอ เรื่องตั๋วเครื่องบิน สามารถขอเงินคืนได้หรือเปล่า แล้วผู้ช่วยก็พูดว่า ถามนักลงทุนสิ บางทีคุณน่าจะแลกมันกับบทพิเศษในเรื่องของเจ้านายและภรรยาได้นะ แล้วมันก็ได้จบลงแล้วค่ะ ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปนะ ว่าเฉิงจิ้นกลับมาแล้ว พวกเขาจะควบคุมเทศกาลภาพยนตร์ได้หรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ